ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ เวลานี้ล็อกกิ๊กกสิเอาแนวทางรัฐบาลไทย มาอัปเดตให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันเนาะว่าของไผเขาแน่ มีใครเข้าบ้างสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแล้วผู้ใดได้ผู้ใดมานผู้ใดปังไปกับเซียนใดแน่บ่เนาะค่ะเพราะว่าก็มีหลายเซียนอยู่เนาะที่เข้าไปกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย4โมงแลงที่ผ่านมา กับแนวทางเนาะก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งแนวทางย้อนหลังกันเนาะค่ะบ่แม่นว่าแนวทางใหม่เนาะอาจจะยังบ่ทันมีแนวทางใหม่มาเด้อแต่ว่าคลิปนี้เรากิ๊กก็แค่จะมาสรุปให้เบิ่งว่ามีเซียนใดเข้าแน่เนาะกับตัวเลขแนวทางเพราะว่ารัฐบาลไทยก็ยังอีกยาวไกลเนาะเพราะว่าออกไปมื้อนี้แล้วก็นับไปอีก15วันเนาะกว่าจะฮอดลาวรัฐบาลไทยออกก็อยากมาอัปเดตว่าของเซียนใดเขาแน่เพิ่นจะได้ดีใจชื่นใจพร้อมเนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้าเนาะแล้วก็คอยรอตัวเลขแนวทางใหม่ที่เพิ่นจะให้มาเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดวันที่16มีนาเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันก่อนว่าของไผเขาแน่ค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะผู้ใดได้ผู้ใดมานไปกับเส้นใดก็ดีใจนำเด้อค่ะสำหรับรัฐบาลไทยสำหรับคลิปนี้เนาะก็ยังบ่มีแนวทางใหม่คือว่าล่ะค่ะบอกไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเนาะโดยคอยรอตัวเลขแนวทางใหม่นี่ค่ะ นี่ก็สิที่เอาให้เบิ่งกันแล้วเนาะก็สิมีบอพาโชคเนาะบอพาโชค กับแนวทางรัฐบาลไทยครั้งแรกงวดแรกที่เมตตาให้กับทางช่องล็อคกิ๊กมาลงเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทั้งสูตรตัดสูตรเต็มเนาะของบอพาโชค4 โมงเย็นที่ผ่านมามีผู้ใดจับตามองแล้วผู้ใดตามต่อของเพิ่นบ่แน่ใจว่า FC เพิ่นก็อยู่ทางช่องมาดามก็อาจจะเห็นอยู่นะคะแล้วก็อาจจะวางหลายๆช่องก็คงจะได้กับของบอพาโชคเนาะของเพิ่นก็ให้บ่หลายหางเนาะกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยออกไปที่894ลางออก54เนาะวิ่งลางลางคือลางสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของบอพาโชคเนาะค่ะแล้วก็เน้นที่94ตรงๆเลยค่ะสำหรับบนเรากิ๊กว่าผิดต้องขออภัยแต่ว่าวิ่งล่างยังไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่ว่าเพิ่นก็แยกให้เนาะค่ะ4วิ่งล่างอย่างเดียว94ออกบนเนาะกับตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นแต่ว่าต้องไปบนล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางแต่ว่าสูตรตัดเข้าเต็มๆตรงๆอยู่แล้วไปทั้งบนทั้งล่างเนาะแนวทางของบ่อพาโชคที่เพิ่นตัดมาให้หน่อยหางลงเนาะสูตรเต็มอันนี้สูตรตัด สูตรตัดไปได้ทั้งบนทั้งล่างสำหรับวิ่ง4อาจจะบ่แม่นตัวเด่นตัวนี้เนาะแต่ว่า4มา แล้วก็94ตัดให้มาแบบเต็มๆกับบอพาโชค ปังสุดๆกับงวดแรกที่ให้ล็อกกิกมาวางทางช่องเนาะปังสุดๆดีใจด้วยเด้อถ้าผู้ใดได้กับ บอพาโชคกับรัฐบาลไทย มีผู้ใดได้กับเพิ่นแน่กะขอเสียงหน่อยเนาะว่าผู้ใดเบิ่ง ผู้ใดเอาไปเป็นแนวทางกับบอพาโชคสูตรตัดสูตรเต็มเขา เต็มๆเลยค่ะสูตรตัดของเพิ่นกับบอพาโชค ครั้งแรกนะคะครั้งแรกงวดต่อคอยติดตามกันเนาะค่ะว่าเพิ่นจะให้แนวทาง ตัวใดมา FC สิมัก หรือ FC สิ ตรงกันกับเลขพอดีบ่เนาะคอยติดตามรอรับชมรับฟังเนาะ แนวทางใหม่ก็ยังบ่มาก็ต้องรอก่อนเนาะค่ะรอให้เพิ่นคำนวณก่อน เพิ่งจะ ผลก็เพิ่งจะออกไปเนาะ <laughs> ใจเย็นเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทย ของเซียนหนุ่มผู้ใดที่ติดตามอยู่แล้วที่รอของเซียนหนุ่มอยู่แล้วเนาะเพิ่นมักสิให้มาวิ่งเม็ดเดียว เลขวิ่ง 9วิ่ง9รอบนี้เขาเต็มเต็ม ตรงๆสำหรับแนวทาง ของเซียนหนุ่มวิ่งบนล่างสำหรับสูตรเต็มนะคะนี่ สูตรเต็ม สูตรเต็มของเซียนหนุ่ม บัดนี้สูตรตัดเพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้อง9อย่างเดียวแหละตัดให้มาหน่อยลง แต่อาจจะเน้นให้บ่ถือ ปานใดเนาะแต่ว่าก็บ่หลายหางมีแค่3ตัวไปกลับ กับ6คู่3คู่ไปกลับกับ6เนาะ แต่ว่าเน้น ถ้าผู้ใดตามของเซียนหนุ่มนี่ปังอยู่แล้วนะคะปังอยู่แล้วสำหรับ ผู้ใดที่ เบิ่งแนวทางกับเซียนหนุ่มอยู่รัฐบาลไทยสูตรตัดสูตรเต็ม เอาแบบเต็มๆเลยค่ะสูตรตัดสูตรเต็มให้เต็มๆอยู่แล้วเนาะเพิ่นเน้นให้ มี9 91 94แล้วก็97กับเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็รอเนาะรอก่อน บ่พาโชคกับเขาเซียนหนุ่มกับเขาไปเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย มีของอเพชรนะคะอเพชรกับรัฐบาลไทย เข้าไปที่45อาจจะบ่แม่นตัวเจาะเนาะค่ะ45แต่ว่า ก็ถือว่าจับคู่ให้เข้าจับคู่ให้ผ่านเนาะหรือสายวิ่งสายรูดของอเพชร รัฐบาลลาวเพิ่นก็ เจ้าพ่อเด่นที่สายวิ่งสายรูดอยู่แล้วเนาะตัวเด่นเพิ่น รัฐบาลไทยก็ยังมา4เนาะวิ่ง4นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะกับแนวทาง ของอเพชร กับแนวทาง งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าไปที่7เนาะค่ะวิ่ง7อเพชร วันที่10วันที่1อันนี้วันที่16กับเข้า วันที่1กุมภาของเพิ่นก็เข้าวิ่งล่าง ล่าง1องค์อเพชรนี่เข้าตั้งแต่งวดแรกที่ให้มาวางเลยเนาะค่ะนี่ ถ้าใครสังเกตเบิ่ง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ให้แนวทางมาวางกับล็อกกิกอาจจะสายวิ่งสายรูดเนาะ ของเพิ่น สายวิ่งสายรูดล่างขึ้นล่าง เอาไปกระลายงวดอยู่เนาะของอเพชร วันที่1กุมภา1มีนาก็ยังมาเข้าตัวจับคู่เนาะ วิ่งรูด เต็มเต็มอยู่แล้วกับอเพชร รอก่อนแนวทางใหม่เนาะค่ะรัฐบาลไทยต่องวดยังบ่มากันเนาะเพราะว่า ยังสดๆร้อนๆอยู่ <laughs> ก็อาจจะค่ำแน่ดึกแน่ แล้วอาจจะยังบ่ อันนี้เป็นไดเนาะพักผ่อนก่อนสำหรับรัฐบาลไทยมาอัปเดตให้ FC ได้เบิ่งกันเนาะว่าของเซียนใด มักเซียนใดเซียนใดอยู่ในดวงใจว่าเขาแน่เนาะค่ะ ของล็อกเทียน ล็อกเทียนทะเลงวดที่2ของทางช่องล็อกกิ๊กงวดแรกก็เข้าไปค่ะ วันที่16ที่ผ่านมาเข้าไปที่ตัวเน้นเจาะ05ออก50เนาะสายวิ่งสายรูดมาอยู่แล้วแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ ต่างหากนะคะสำหรับ ล็อกเทียนทะเลงวดนี้ก็ยังมาเข้าสายวิ่งสายรูดรูดที่4ได้ทั้งบนทั้งล่างแน่นอนถ้าใครผู้ใดไปตามต่อกับเพิ่น จับคู่อาจจะบ่เข้าเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะอาจจะบ่เข้าแต่ว่าจับคู่49ออก94เนาะค่ะ สายวิ่งนี่มาอยู่แล้วสำหรับล็อกเทียนทะเล เลขลับนางฟ้าลับนางฟ้า ลับนางฟ้าสูตรเต็มเพิ่นหลุดเนาะ สูตรเต็มเพิ่นให้มามันหลุด แต่ว่าพอตัดมาปุ๊บนี่เพราะว่า3ตัวนี้เพิ่นเน้นตัวนี้อยู่แล้วนะคะ479เกือบแตก3ตัวค่ะนี่ของ เลขลับนางฟ้า เน้นที่479สูตรตัดเพิ่นออกมาก็เกือบแตกเนาะ แต่ว่าเพิ่นหัดไปเน้นวิ่ง7เนาะค่ะ วิ่ง7ถ้าวิ่ง9หรือ4นี่มาอยู่แล้วค่ะ จับคู่ก็ถือว่าผ่านเนาะสำหรับ3ตัว3ตัวถอดออกมา สามคู่ จับให้49ออก94เนาะ กับแนวทาง ของ เลขลับนางฟ้า ผู้ใดยังรอคอยและตามต่อตามติดเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทย ช่วงนี้กะ ไปต่อกันที่ลาวพัฒนากันก่อนเนาะเฮาเนาะ <laughs> เฮาว่าซั่น FC แฟนคลับอันนี้ก็จะมีของมาดามเนาะของมาดามเข้าไปที่สายวิ่งสายรูดรูดซีรูดซีล่าง อันรูดซีทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสำหรับของมาดามคำนวณ สูตรตัดเพิ่นก็อาจจะหลุดไปเพราะว่าเพิ่นเน้นที่หนึ่งเนาะค่ะ ของเจตาเจตารูด9วิ่ง9ไอ้95เกือบออกเนาะ เกือบถึง94ของเจตา เจปากแดง สายวิ่งสายรูดวิ่ง5สำหรับคลิปนี้เนาะ เรากิกะมาอัปเดตให้ FC ได้เบิ่งว่าของใครเข้าบ้าง แล้วก็คงรอคอยตัวเลขแนวทางใหม่ทันใดมาปุ๊บเรากิกะสิลงให้ทันทีเนาะบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะค่ะ แต่ว่าต้องรอก่อนเนาะ อาจจะช้าแน่สำหรับ รัฐบาลไทยเพราะว่า ลาวพัฒนามาจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ <laughs> เรากิก็อาจสิลงให้บ่ทันสำหรับรัฐบาลไทย แต่ถ้ามาปุ๊บเรากิก็จะฟ้าวลงให้ทันที บ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะฉันส่งให้ก่อนก็ลงให้ก่อนได้เลยบ่มีกักแน่นอน เพราะว่าเรากิก็ต้องทำเวลาต้องฟ้าวลงอยู่แล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ให้ FC ไว้พิจารณากันอีกทีหนึ่งกับงวดหน้าว่าสิตามต่อตามติดของไผเนาะมื้อนี้ก็ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกับทางช่องล็อกกิกบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทย ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะแล้วก็ แนวทางจากเซียนๆทุกท่านเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ